ค่ะองค์กรกับการปรับตัวต่อสถานการณ์โควิดนะคะ ในยุคสถานการณ์โควิดนี้นะคะ เป็นแรงผลักดันที่ทำให้เกิด Digital Disruption ขึ้นค่ะ ซึ่งจะเกิดขึ้นในทั้งภาคประชาชนและภาคธุรกิจค่ะ วิถีชีวิตของผู้คนนะคะ จะเปลี่ยนไปตั้งแต่วิถีชีวิตประจำวันไปจนถึงวิถีชีวิตในการทำงานเลยค่ะ โดยสิ่งที่องค์กรจะต้องปรับตัวนะคะ มี 4 ส่วนใหญ่ด้วยกันค่ะ 1 นะคะกับการปรับปรุงรูปแบบการทำงานค่ะ ซึ่งการปรับปรุงรูปแบบการทำงานนะคะ จะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งเป็น ผลมาจากการเว้นระยะห่างระหว่างผู้คนหรือ social distancing ค่ะ โดยรูปแบบการทำงานที่เปลี่ยนไปนะคะ จะทำให้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญมากขึ้นค่ะ ซึ่งตอบสนองต่อพฤติกรรมเหล่านี้ ซึ่ง รูปแบบการทำงานที่เกิดขึ้นในยุค New Normal นี้มีดังนี้ค่ะ Remote Working Remote Working นะคะ คือรูปแบบการทำงานใหม่ที่ลดความสำคัญของสถานที่ และมุ่งเน้นไปที่ปริมาณและคุณภาพของงานมากกว่าค่ะ สิ่งที่องค์กรต้องปรับตัวนะคะ มีดังนี้ค่ะ การวางแผนการจัดการพนักงาน มีการวางระบบสามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ได้อย่างแดชบอร์ดมาติดตามภาระงานค่ะ การปรับปรุงรูปแบบการสื่อสาร โดยนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการสื่อสารภายในองค์กรให้เป็นระบบมากยิ่งขึ้นค่ะ Bring your own device ซึ่งก็คือการปรับใช้ Bring your own device นะคะ สามารถทำได้โดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในลักษณะของเว็บแอป ที่สามารถใช้ได้ทุกระบบทั้ง iOS Windows ยกตัวอย่างเทคโนโลยีที่สามารถนำมาสนับสนุนรูปแบบการทำงานนะคะ ซึ่งก็คือ Video Conference ซึ่งก็คือการประชุมทางไกล กลายเป็นหนึ่งใน New Normal ขององค์กรที่ปรับรูปแบบการประชุมเพื่อสอดคล้องกับ Work from Home ค่ะ 2 นะคะ การปรับปรุงสำนักงานค่ะ การปรับปรุงสำนักงานนะคะก็จะทำได้โดยการออกแบบด้วยแนวคิดเว้นระยะห่างค่ะ พื้นที่ทำงานควรจัดสรรโดยการนั่งเว้นระยะห่างระหว่างพนักงานอย่างน้อย 1-2 เมตร เพื่อป้องกันการใกล้ชิดค่ะ การจัดโซนสำนักงานนะคะ การ แบ่งพื้นที่ในสำนักงานควรแบ่งให้ชัดเจน โดยมุ่งเน้นไปที่การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคค่ะ การเลือกใช้วัสดุภายในสำนักงานนะคะ ในส่วนของการเลือกใช้วัสดุควรเลือกวัสดุที่ลดการสะสมของเชื้อไวรัสและแบคทีเรียค่ะ 3 นะคะ การปรับปรุงต่อลูกค้าค่ะ การทำประชาสัมพันธ์ โฆษณา และจัดแคมเปญลดราคาที่เน้นหนักไปที่ตัวสินค้าโดยตรง และจะช่วยตกลูกค้าขาจรให้เข้ามามอง การ บริการและการซื้อสินค้าของเราได้ค่ะ แต่การสร้างฐานลูกค้าขาประจำได้ก็จะเป็นผลดีในระยะยาวค่ะ ดังนั้นจึงต้องใช้เทคนิคการสร้างประสบการณ์อันน่าประทับใจมามัดใจลูกค้า ให้ลูกค้ากลายเป็นลูกค้าประจำของเราค่ะ จนกล้าที่จะส่งต่อความประทับใจนี้ไปยังคนอื่นๆ ซึ่งถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ที่ดีที่สุด เพราะเป็นคำแนะนำจากผู้บริโภคตัวจริงเสียงจริงค่ะ ค่ะ 4 นะคะ การปรับปรุงต่อสินค้าที่ต้องผลิตเพื่อจำหน่ายจาก 4P นะคะกลายมาเป็น 4E ค่ะ เนื่องจากธุรกิจนะคะต่างๆ ตอนนี้เริ่มจะนำกลยุทธ์ต่างๆ เข้ามาปรับใช้เพื่อให้เกิดการแข่งขันมากยิ่งขึ้นค่ะ E ตัวแรกนะคะก็คือ Product to Experience ค่ะ หรือประสบการณ์ของผู้ซื้อ ซึ่งผู้ประกอบการนะคะต้องการที่จะมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำให้ผู้บริโภคประทับใจในตัวสินค้าและบริการค่ะ E ตัวแรกจึงเป็น E Experience ประสบการณ์ค่ะ 2 นะคะ Place to Every Place ที่ผ่านช่องทางที่ลูกค้าเข้าถึงสินค้าและบริการได้มีเพียงหน้าร้านหรือออฟไลน์ค่ะแต่ในปัจจุบันนะคะ อินเทอร์เน็ตมีบทบาทมากยิ่งขึ้น และกลายเป็น new normal ในชีวิตประจำวัน ธุรกิจจำเป็นต้องเข้าถึงผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายทั้งออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ 3 นะคะ Price to Exchange จากพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปนะคะ จึงมีการทำให้ผู้บริโภคนะคะรู้สึกถึงความคุ้มค่าค่ะ ที่จะซื้อสินค้าและบริการที่รู้สึกว่าสินค้ามีคุณภาพและเหมาะสมกับราคาที่จ่ายไป สิ่งที่จำเป็นสำหรับธุรกิจในยุคนี้ค่ะ และ 4 นะคะ promotion to advertising ซึ่งคือการสื่อสารตลาดที่เน้นตัวสินค้ามากเกินไปอาจไม่เหมาะกับ บริบทปัจจุบันค่ะ แต่การสื่อสารที่เน้นให้ลูกค้าเข้าถึงเป้าหมายและมีประสบการณ์ร่วม รู้สึกชื่นชอบและอยากเข้ามาทดลองและใช้บริการ กลายเป็นการ ปากต่อปากหรือ word of mouth นะคะ ชักชวนเพื่อนให้มาใช้ด้วยกัน และจะมี ประสิทธิภาพมากขึ้นในยุคใหม่นี้ค่ะ